สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ATube ช่องนี้นะคะ ก่อนเลยเหมือนเช่นทุกคลิปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ร้อนแรงของประเทศไทย อย่างนี้เลยค่ะ นะ เอ๊ะต้องขอปรบมือให้เลย เพราะว่าโอเคนะคะ เนื้อเรื่องของเรื่องสืบสันดานใช่ไหมที่ตอนนี้กำลังฉายอยู่ใน Netflix เนาะ ใครดูแล้วบ้าง ใครดูแล้วบ้าง ตอนแรกเอก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูหรอกเพราะว่าห่างจาก ซีรีส์ไทยละครไทยอะไรไปนานมาก ไม่ค่อยมีเวลาดูไม่ใช่ว่าอะไรหรอก นะคะ เพราะว่าถ้าไม่น่าสนใจจริงหรืออะไรจริงก็ มันไม่มีเวลาดูจริงๆอ่ะมัวแต่ทำมาหากินเนาะก็น่าจะเหมือนกับหลายๆคนอ่ะนะคะ หรือบางทีก็ไปดูของเมืองนอกบ้างอะไรบ้าง หลังจากที่เราโดนนะซีรีส์เกาหลีตีแตกไปหลายปี ต่อตามติดมาด้วยซีรีส์จีนเนาะ เออก็ทำให้ซีรีส์ไทยเริ่ม drop แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่าสืบสันดานเนี่ย รู้ไหมคะต่างชาติเขามองผลงานอันนี้ของคนไทยว่าไงเขาบอก ของไทยหรือของเกาหลี เฮ้ย ถ้าเอเป็นคนทำผลงานสืบสันดานนะเอดีใจนะ เพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ซีรีส์เกาหลีเป็นอะไรที่แบบ ฮอตฮิต ติดอันดับโลกต้องใช้คำว่าโลกไม่ผิดค่ะ เออถ้ามองย้อนกลับไปอะสมัยก่อนน่ะจะต้องเป็นพวกซีรีส์ฝรั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่ฮิตติดตลาดเนอะสมัยเอเด็กๆต่อมาเนี่ยวงการฮอลลีวูดรู้สึกว่า drop ไปนะ drop ไปนะก็ไม่ได้ว่าจะมีผลงานโดดเด่นอะไร มากมายที่เป็นหน้าที่เป็นที่น่าจดจำ นะคะ ถ้าเอก็ไม่ได้ติดตามวงการซีรีส์อะไรมากนะอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่พอมา เนี่ยหนังเกาหลีก็เนื่องจากมันก็เข้ามาฮอตฮิตในไทยหลายปีแล้วเนาะตั้งแต่เอวัยรุ่นนะจนตอนนี้ก็รุ่นใหญ่นิดนึงแล้ว <laughs> นะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ซ้ำไปซ้ำมา เพียงแค่เปลี่ยนตัวละคร ซึ่งหนังแนวกุ๊กกิ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูกันจนแบบ พอมันผ่านมาถึงอายุระดับหนึ่งในระดับแบบของเออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันก็เริ่มแบบ เราก็แสวงหาความแปลกใหม่บ้างอะนะ ซึ่งถามว่ายังสนุกไหมถ้าดูก็สนุกแหละแต่ถามว่าเราอะคนเราอะมันก็ต้องการความแปลกใหม่ ซึ่งตอนนั้นที่ดูก็คืออย่างเรื่อง Squid Game เป็นอะไรที่ล่าสุดที่มันดูแล้วมันตื่นเต้นโอเคหลายคนก็บอกว่าเอ้ยยังมีตั้งหลายเรื่องนะเอ แต่เอไม่มีเวลาไงเพราะฉะนั้นก็จะดูแต่เรื่องที่มันเป็นที่กล่าวขวัญถึงจริงๆ อย่างเรื่องสืบสันดานจะมองไปนะ เนื้อหาบทละครเป็นอะไรที่จะว่า เราก็เคยเห็นมาแล้วอะเรื่องศึกชิงมรดกเลือดอะไรอย่างเงี้ยทั้งใน ชีวิตจริงแล้วก็ในละครที่เขามาทำกันนะ แต่ว่าการถ่ายทำ แสงสีมูดโทนอะไรต่างๆถือว่ายกระดับบันเทิงเมืองไทยนะถึงแม้ว่าจะมีนักวิจารณ์บางคนบอกว่า บทแป๊กเออก็มีคนนะบอกว่าบทแป๊กแต่เอยังดูไม่จบนะแต่ก็ดูไปประมาณ สองสาม อี พี ละ อาจจะแป๊กตอนจบหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ก็พอจะคาดเดาได้ว่า พอมันมีภาพ อี พี ถัดๆไปมาดูก็พอจะรู้แล้วว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง อันนี้ เอ เดาเองนะ เอ เดาว่า เอ เพิ่งดูไป อี พี สองแต่ เอ เห็นภาพหลุดออกมาจาก อี พี หลังๆน่าจะเป็น ตอนหลังน่าจะคนใช้ชนะใช่ไหมได้ครองคฤหาสน์แทนใช่ไหม อันนี้เดานะอันนี้เดายังดูไม่จบใครดูจบแล้วก็จะมา spoil ก็ได้ไม่ spoil ก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ แต่อยากจะให้คนไทยมาดูกันเยอะๆไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนสินค้าไทยอะไรนะแต่ว่ามันเป็นการยกระดับจริงๆนะโดยเฉพาะช็อต อี พี แรกมั้งตอนที่มันซูมเข้าไปที่หน้านางเอกอะไข่มุกอะ ซูมเข้าไปจากงานศพแล้วก็เปลี่ยนไปเล่าความหลังสมัยเจ้าสัวยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ่ายแค่ one shot คือเขามาถูกทางแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนแสดงสื่อถึงความเป็น unique อะ คือจริงๆเขาจะใช้คอมพิวเตอร์ทำก็ได้ใช้เอฟเฟกต์ทำแบบว่าไม่ต้องมาเห็นตอนนั้นฟังสัมภาษณ์ผู้กำกับก็คือเขาใช้แบบว่าทีมงานอะเพื่อพิสูจน์ฝีมือ manual ถ้าจะพูดนะก็คือใช้ฝีมือคนนี่แหละมือคนอะไม่ได้ใช้คอมในการเปลี่ยนฉากก็คือเขาบอกต้องเอาม่านดำมาปิดคฤหาสน์อะไรปิดตัวละครตัวละครแล้วนางเอกไข่มุกก็จะต้องแบบเออมีเสื้อแบบกระชากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจไหม ด้วยโลกที่มันเจริญแบบมีคอมพิวเตอร์มาช่วยเราจนกระทั่งถึงณบัดนี้มี เอ ไอ อ่ะมันเหมือนอะไรอะไรมันก็ง่ายไปซะหมดเพียงแค่แบบดีดนิ้วอะไรอย่างเงี้ยคอมทำได้หมด เอ ไอ ทำได้หมด robot ทำได้หมดจนมันขาดเสน่ห์อ่ะตอนเนี้ย เท่าที่ดูก็คือคนเขาอยากจะหวนกลับไปสมัย manual บ้างเหมือนกัน เออเพราะมันกลายเป็นจุดขายได้อะระบบ manual ที่เขาบอกอะไอฉากที่แบบเปลี่ยนพืบ จากความคิดนางเอกตอนที่สถานการณ์จริงอยู่ในงานศพแล้วเปลี่ยนพรึบไปเป็น เล่าเบื้องหลัง สมัย ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็นับว่าเออระบบ manual มันขายได้ว่ะแล้วคนชอบนี่ยังไม่มีใครไปแปลบทสัมภาษณ์ว่าเขาถ่ายทำยังไงเพียงแค่ one shot อะไรให้ชาวต่างชาติรู้ด้วยนะ ถ้าชาวต่างชาติรู้เขาก็คงจะแบบ มันกลายเป็นความแปลกใหม่ไปแล้วที่คุณไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำอ่ะ แล้วถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์ทำมันจะไปแปลกใหม่อะไรมันจะไปเป็นจุดขายอะไร นะนี่ยังไม่รวมถึงแบบว่าหุยตัวละครแต่ละตัวคือเล่นดีมากแต่ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของ A เองนะ ต้องย้ำนะคะความคิดเห็นส่วนตัวของ A เองนักแสดงเล่นเก่ง นะ แต่ก็จะมีบางคนที่คือดาราไทยอ่ะต้องบอกว่า เอว่าหลายครั้งนะคือดาราไทยหนึ่งหน้าตาดีอันนี้ยอมรับหน้าตาดี แล้วก็เมืองนอกเขาก็ชอบด้วยนะ เออสอง การแสดงบทบาทถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะ อย่างละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเล่นดีทุกตัวละครถึงแม้บางคนจะใหม่อยู่อย่างบทแก้วอย่างเงี้ยที่เขาบอกเล่นดีกันแต่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องแรกเล่นได้อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะแต่จริงๆมันยังเล่นได้ดีมากกว่านี้ได้นะ โอ้อย่างบทที่เศร้าที่น้องเขาจะต้องมาจากขายตัวอะไรอะถ้าคนแบบว่า ประสบการณ์เยอะกว่านี้จะเล่นออกมาได้เศร้าแบบทำให้คนดูน้ำตาไหลได้เลยอะนะถึงแม้มันจะเป็นแก๊กเก่าๆก็เหอะที่ว่าขายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี่น้องเขายังใหม่มากก็ต้องโอเคแหละ นะส่วนบทคุณมาวินนะ น้องชายคนที่สองของเจ้าสัวใช่ป่ะ เป็นที่พูดถึงกันมากว่าเล่นดีเล่นถึงกักขระเลวสุดๆวิตฐานสุดๆเออแต่เอมองว่าโอเคคุณแก๊ปที่เล่นเป็นมาวินอะ เล่นเก่ง นะหน้าตาท่าทางอะไรได้แต่ขาดเรื่องอะไรรู้ป่ะ เอว่าเสียงอะ ตัวละครหลายตัวนะที่เสียงอะยังไปไม่ถึงดาราไทยอะเอดูมาเรื่องหลังๆซีรีส์หลังๆก็เหมือนกันนะบางทีบทบาทอะไรแสดงได้ เข้าถึงแล้วนะแต่เสียงค่ะเสียงไม่ได้ ถ้าคุณไปดูซีรีส์เกาหลีอะ คือศิลปะการใช้เสียงมันเป็นอีกศิลปะอีกแขนงหนึ่งเลยที่ต้องไปฝึกกันอ่ะไม่ใช่แค่แบบ ละครท่าทางแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยเสียงนี่สำคัญนะ ที่ใช้ได้ก็คือคุณชายชาตโยดมอันนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้ว นะคุณชายเนี่ยผ่านทั้งแอคชั่นน้ำเสียง อะไรพวกนี้มันผ่านอยู่แล้วเพราะว่าประสบการณ์เยอะแต่อย่างคุณแก๊ปก็มีประสบการณ์มาบ้างแต่ว่า เอยังมองว่าเสียงยังยังขาดอีกนิดนึงอ่ะถ้ามันมันทำให้ดีกว่านี้ได้อ่ะ อยากจะให้วงการบันเทิงไทยอ่ะไม่รู้จะมีใครนะสอนเรื่องของการใช้เสียงในการเล่นละครเล่นซีรีส์บ้างหรือเปล่านะ อย่างคุณชายชาตโยดมอ่ะฝีมือไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะ เพราะหลายๆเรื่องก็เป็นบทพิสูจน์ว่าทำถึงแต่ถามว่าแปลกใหม่ไหมเอมองว่าเอเคยเห็นคุณชายเล่นบทแนวนี้แล้วอะ เอเอมองว่าเอเคยเห็นแล้วนะอันนั้นก็อาจจะเป็นกลายเป็น ข้อเด่นกลายเป็นข้อด้อยของคุณชายชาตโยดมหรือเปล่าที่ว่าตัวเองก็เล่นเก่งอะแล้วก็ คือบทบาทนี้เอว่าเอเคยเห็นคุณชายเล่นแล้วอะมันก็เลยดูไม่แปลกใหม่อะไร นะเพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมมันคล้ายๆมันอยากจะรู้ว่าตกลงใครเป็นฆาตกรอะไรมันก็เลยชวนให้ดูติดตามแต่คุณชายอะฝีมือเขาก็แบบ มันก็อยู่ในมาตรฐานสูงซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขามาตรฐานสูงคนที่เก่งเหมือนคุณชายมันก็ยากไปอีกระดับนะคือฉันจะทำยังไงให้คนดูเขาแปลกใหม่ไปอีกอะฉันก็ต้องแบบก้าวขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่คุณชายเรื่องนี้เอมองว่าเล่นเก่งในระดับเดิม เล่นเก่งในระดับเดิม อาจจะมีบทติดยาป่ะคะ ไม่แน่ใจที่หยอดลิ้นอะเออ อันนั้นก็อาจจะเป็นบทอีกอันหนึ่งที่แทรกเข้ามาที่คุณยังไม่เคยเห็นคุณชายเล่นนะ แต่นอกนั้นคือเหมือนเคยเห็นมาหมดแล้วนะ ส่วนน้องยดาที่รับบทไข่มุกนางเอกในเรื่องเนอะที่เป็นคนใช้ก็ ถือว่าเล่นเก่งไหมก็สมบทบาท สมบทบาท น้องเล่นเก่งถือว่าเป็นน้องใหม่ดาวรุ่งก็ เอมองว่าน้องโชคดีอ่ะ ได้รับแต่ละบทคือส่งอ่ะ ทั้งๆที่ถามว่าฝีมือการแสดงน้องดีไหม มันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่เรื่องพวกนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ คุณต้องมีแรงส่ง คุณต้องมีดวงส่งอ่ะ อย่างเรื่องแรกที่สร้างชื่อให้น้องก็คือร่างทรงใช่ไหมคะ เอไม่ได้ดูนะ แต่เห็นแบบ มันก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบมันเป็นน่าจะเป็นเรื่องที่ดีแหละ มันเป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครทำแบกตลาดอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าน้องยดาโชคดีอ่ะ เคยดูรายการนึงเหมือนน้องยดามูเยอะเหมือนกันนะ มูเตลูอ่ะ ไปกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย มูเยอะเหมือนกัน แล้วแบบ เฮ้ยเรื่องพวกนี้นะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ได้รับบทบาทแต่ละอันคือบทดี แล้วน้องก็มีฝีมือในระดับหนึ่ง แต่ถามว่ามีคนมีฝีมือเหมือนน้องยดาไหมในเมืองไทยก็มี แต่ในเมื่อบทมันมาถึงน้องยดา น้องยดาโชคช่วยมากๆอ่ะ บทส่ง นะ และเนี่ยคนจีนนะ ต่างชาติเมืองนอกเขาก็เริ่มรู้จักน้องยดามากขึ้น จากเรื่องนี้แหละ คนเขาสงสัยเลยอ่ะ นี่มันซีรีส์ เขาบอกซีรีส์ไต้หวันหรอ เออ บางคนก็บอกเกาหลีหรอ ไม่มีใครบอกว่าไทยเลยอ่ะ ก่อนหน้านั้นที่เออ่านคอมเมนต์นะก็จะชอบบอก อะไรอ่ะ ซีรีส์ไทยมีแต่อย่างนี้หรอ ตบตีแย่งสามีกัน เออ ต้องขอปรบมือเหมือนกันนะว่าเรื่องนี้ทำให้คนเขาเปลี่ยนมุมมองแล้วก็มันโอเพนมากๆ เกี่ยวกับความคิดอะไรอย่างเงี้ย อีกคนนึงที่ต้องขอปรบมือให้คือคลาวเดีย คุณคลาวเดียเรื่องนี้คือผ่าน ทั้งหน้าตาน้ำเสียง คือผ่าน ผ่านหมด อาจจะเป็นไปได้ว่า เอไม่ได้เสพผลงานคุณคลาวเดียในระยะหลังๆเนอะ ไม่ค่อยได้เห็น พอมาเห็นแบบกลับมาครั้งนี้ คือคุณคลาวเดียอาจจะมีเรื่องแบบเล่นซีรีส์ป่าปาแต่ว่าเอไม่ได้ดูไง พอมาดูครั้งนี้คือคุณชายเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เราเห็นผ่านตาเยอะมากกว่า แต่คุณคลาวเดียกลับมา อาจจะมีเล่นบ้างอะเนาะ ก็มีเล่นแหละ แต่เอไม่ได้ติดตามพอมาดูครั้งนี้แล้วแบบ เฮ้ย คุณคลาวเดียเล่นเก่งแล้วทุ่มแล้วอินแล้วถึงน้ำเสียงหน้าตาไปหมดเล่นแล้วแบบ อือหือ อือหือ อย่างนี้เลยอะ คุณคลาวเดียเล่นเก่ง หน้าตาน้ำเสียงคือไฮโซสุดๆ แล้วก็เหยียดสุดๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าน้ำเสียงเวอร์ ต้องบอกก่อนนะ ไอ้เรื่องการแสดงแอคชั่นท่าทางน้ำเสียงอะ มันต้องพอดีพอดีด้วยนะ ทำเวอร์ไปอะ คนเขาก็มองออกว่ามันเป็นการแสดง มี มีซุปตาไทยนี่แหละบางคนน่ะ ที่แบบเอว่าเล่นเวอร์ไป อย่างร้องไห้ก็ร้องซะจนเหมือนคนบ้าคือแล้วไม่รู้สิเอว่ามันเกินมันเวอร์เกินอะ ถ้า จะเทียบกับสไตล์เกาหลีมันจะพอดีพอดีไง แต่ของคุณคลาวเดียเนี่ยเล่นพอดีพอดีไม่ได้แบบ ไม่ได้เวอร์เกินอะก็คือมันชีวิตจริงๆเราก็เคยเห็นคนอย่างคุณคลาวเดียนะที่เป็นตัวละครจริงๆนะ คือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่า โอเค ใครรู้ก็รู้ว่าบทละครน่ะ มัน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 เห็นได้ในสังคมไทยอ่ะถูกปะ ใครรู้ก็รู้อ่ะนะใครฟังรู้ก็รู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะเออ นั่นแหละมันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนใกล้ตัว บางทีแก๊กหลายๆแก๊กในเรื่องนี้อ่ะมันก็ไปเสียดสีกับเรื่องบางเรื่องที่ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ก็แล้วแต่แล้วมันโดนใจเขามันคล้ายๆเป็นตัวแทนแสดงความนึกคิดของ ประชาชนชาวไทย นะแล้วไอ้เรื่องความเหลื่อมล้ำความไม่ยุติธรรมมันมีอยู่แล้วล่ะค่ะทั่วโลกไม่ใช่แค่ไทยหรอกแต่ของไทยเนี่ยมันออกแนวแบบ มันกดดันอึดอัดอย่างนี้แหละเพราะว่าพอมันมาถึงยุคสมัยใหม่อ่ะมันต้องได้รับการแสดงออกยิ่งมันมีโซเชียลใช่ป่ะแล้วมาห้ามเพิ่มอะไรมันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่แล้วมันเป็นอะไรที่ค้านสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยโดนใจไง ใช่ไหมเออใครดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ายังไงเห็นด้วยกับเอป่ะหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้นะแต่เรื่องนี้ใครยังไม่ได้ดูนะไปดูนะมันก็ผ่อนคลายอารมณ์ดีอารมณ์มันออกจะอึดอัดอึดอัดหน่อยแต่ในใจอีกส่วนก็บอกเฮ้ยหนังไทยอ่ะทำแบบพิถีพิถันก็ทำได้เนาะ เออต้องบอกว่าเรื่องนี้เขาพิถีพิถันอ่ะปรบมือให้อีกครั้งค่ะนะคะอ่ะสำหรับคลิปหน้านะจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ